อย่า เฮ้ยมึงอย่ามาซ่าและก้าวมาห้ามเพลงสอนรามเดี๋ยวมึงจะเลวมาเจอน้องเบสผมต้องเสร็จน้ำตาต้องเล่นลินลา
อะไร อะไร
เว้ย
เป็นไงบ้าง
ปากเค็ม
มือเค็ม แต่โกส้นตีนจนลืมกรมึงอะ
อะไร เฮ้ยปูจะหามอย่าเอาคานเข้ามาสอดคนเขาจะโกรธอย่ามากัน
ลืมไปหมด
ถอยไปเถอะ กูสงสารอย่าได้มีการขัดขวางเฮ้ยกูหวังชิม ลิ้มอร่อยไอ้สอนลาไม่อยากมาคอยขวางลาน
มันจะปั้มพี่สาว
คุณวงเดือนเสร็จสาธรนะฮะสาธรนะครับมีญาติต้องการพบหลัง
ไอ้เบลมึง
ลงลิเกครับ
ภาพที่เห็น จำเป็นต้องห้ามเรียกชื่อสอนรามรับรู้ น้ำเพชรพี่กูสอนราม
มาดิ
จึงได้มาห้ามมาขวา
กูอยากได้
ง ไอ้เบลบ้า ใจเด็ด
แน่นอน
มาทำทุเลศร้ายเหลือ ปั๊มน้ำเพชรลูกท่าเรือเราเตือนควรเชื่อกันบ้าง
กูคนล้านด้วย
จะใช้ท่าเรือหรือไอ้เสือร้าย
ครับ
เลิกแล้วกูไม่จ่าย กระตัง
เอาเซ
ยังไม่ได้จ่ายนะ
นี่
เอาแล้วครับ
ยังไม่ได้จ่าย
ถ้ากูพูดอะไรออกไปมึงจะเข้าใจ
พูดว่าอะไรวะ
ขอโทษครับ
ไม่ทันแล้ว
มา
เห่านะ
มาเลย
จัดการมาเลยพระองค์ท่าน
คุณวงเดือนนะครับเศรษฐสาครอยู่ที่ไหนครับมีญาติต้องการพบทางหลังปีพาดนะครับเพราะว่าญาติท่านอยู่ต่างจังหวัดเสียแล้วนะครับ
เฮ้ย ตาย
ไป
ตายแล้ว ตายแล้ว เฮ้ยเล่มเดียวก็พอแล้วโอ้ยอะไร โอ้ย
อันนี้ตายไหม
ไปซะมึงอะตายไหมไอ้เวน
อะไรของป๊อกเนี่ย
อะไรของบาสป๊อกพ่อกู
อะไรของบ้าน
ไปจ้ะ
มึงแทงทำไมเรา
กูมันใช่มึง
อย่าขาเสียวออก
ทำไมอะ
ขาไม่ได้
มึงก็ไปซะอย่างนี้สิ
อย่าขาสิถ้ามึงขาไม่งี้แก้วมึงหงิดตายเลย
พูดอะไรน่าเกลียดเอาออกนะ
เอาออกเอาออกให้กูได้ใจบ้าง เอา
เฮ้ย นี่มึงร้องอะไรของมึงเนี่ย
เจ็บปวด
เอาที่ร้องเจ็บปวดเหรอ
เจ็บปวด
เอาที่เสียวที่สุดเลยเจ็บที่สุดเลยนะ
ได้เลยอ๋อป้าป้าอย่าทำมา
มันก็ส้นตีนจริงๆมึงเนี่ยนะ อ่ะเปลี่ยนภาษาบ้าง
ภาษาอะไรอีกอะ
ไม่เอาไทยแล้ว
ไม่เอาไทยแล้ว
เออ
มึงจะเอาอะไร
เอาเป็น เขมร
เขมร
เออ
มึงต้องเขมรด้วย
เขมร
พอได้
ได้นะ
เอาออก ปะ
ปะนี่คืออะไร
ปะนี่คือเจ็บ
อ๋อปะนี่คือเจ็บ
ประยาง24 ชั่วโมง
ไปทำหาอะไรล่ะ
ไปตามไม่มี
อ๋อพี่ไม่ไปยาง
ยางแฟบตลอด
ใช้รถบ่อย
โอ้ย เอาออกอีกเล่มหนึ่ง
เอาไอ้ของกินอันนี้ไม่เอาเขมรนะ
เอาอะไรอีกอะ
เอาจีนดีกว่าภาษาจีน
มึงคิดว่าแม่กูมีผัวต่างชาติเหรอ
เอาชมความรู้
หายขยันขอเหลือเกินเอา
ภาษาจีนนะ
จีนชาวว่าซาวะตัว
อันนี้แปลว่าอะไรเนี่ย
เจ็บปวดมากที่สุดอย่าดึงแรง
ใช่เหรอ
ใช่ สวัสดีว่าสวัสดี
เชเวอร์แปลว่าอะไร
เจ็บว่าโอ๊ยเจ็บว่ะ โอ๊ยเจ็บว่ะโอ๊ยไปเหี้ยโอ๊ยแต่กระโปรงกู โอ๊ยแฉบโอ๊ยแฉบโอ๊ยแฉบโอ๊ยโอ๊ยแฉบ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 โอ๊ยแฉบโอ๊ยแสบโอ๊ย กูบอกอยู่ในแฉบโอ๊ยแฉบโอ๊ยเนี่ย
กูก็ต้องมึงเสียมึงเพลินกูเลยชักเข้าชักออกเลย
ไอ้ยิ่งเล่นยิ่งแทงยิ่งจังมึงอะ หมดแล้วไปแล้ว